สิบห้า ข้อที่ชอบของหนังสือ สำเร็จช้าดีกว่าไม่ทำ หนึ่ง ล้มเหลวกี่ครั้งก็ช่าง สำเร็จให้มากกว่านั้นแค่ครั้งเดียว สอง คนที่กล้าล้มเหลว ย่อมมีโอกาสได้เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เร็วกว่า สาม ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่ขึ้นอยู่กับความพยายาม สิ่งเดียวที่ทำให้สายเกินไป คือคุณไม่พยายามทำอีกแล้ว สี่ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ คือกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเรียนรู้ ห้า เราขโมยความรู้จากคนอื่นไม่ได้ นอกจากเราต้องเรียนรู้และลงมือทำด้วยตัวเอง หก ก่อนจะสำเร็จได้ เราต้องลงมือทำ ถ้าไม่ลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จ เจ็ด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือได้ทำสิ่งที่เรารัก แปด ทุกคนเก่งได้เพราะการฝึกฝน ทุกคนก้าวหน้าขึ้นได้เพราะการพัฒนาตัวเอง เก้า เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้ามีใครตัดสินคุณว่าไม่มีความสามารถ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณทำได้ และทำได้ดีกว่าที่เขาคิดด้วย สิบ อย่าหยุดสร้างโอกาสให้ตัวเอง เดินหน้าต่อไปจนกว่าจะมีคนเห็นสิ่งที่คุณมองเห็น สิบเอ็ด ล้มเหลวบนเส้นทางของตัวเอง อย่าล้มเหลวบนเส้นทางของคนอื่น สิบสอง อย่ามัวเสียดายงานแรกในชีวิตที่ไม่ใช่ เพราะคุณจะไม่มีโอกาสไปเจองานสุดท้ายในชีวิตที่ใช่ สิบสาม จะสำเร็จหรือล้มเหลว สุดท้ายแล้วมันก็จะอยู่ที่คุณจะคิด และทำมันให้เป็นจริง สิบสี่ คนสำเร็จมองคำดูถูกในแง่บวก ใช้คำดูถูกเป็นตัวสร้างพลัง ให้เขาประสบความสำเร็จ สิบห้า ทุกๆความล้มเหลว คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เวลาชีวิตลดลง เลิกเสียดายอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และทำข้างหน้าให้ดีที่สุด ความสุขไม่ได้วัดจากการมีมากหรือน้อย แต่อยู่ที่เราพอใจในจุดไหน และเมื่อไหร่ พบ ภาค จากลา มันคือเรื่องธรรมดา แล้ววันหนึ่งมันก็จะวนกลับมา เพราะมันคือวัฏจักร ต้องทำตัวให้ชินเสมอ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราก็ควรปล่อยวาง ไม่ใช่ดันทุรังทำมัน พอใจในสิ่งที่เรามี อย่าอิจฉาคนขี้อวด นอกจากเขาจะไม่หยุด และเขาก็ยังทำต่อไปไม่ได้สิ้นสุด ไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง และไม่มีใครไม่เก่งเลย ต่างคนต่างมีข้อดี และข้อเสียของตัวเอง อย่าคิดเยอะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เรื่องของวันพรุ่งนี้ปล่อยให้เป็นของวันพรุ่งนี้ แค่นี้ก็สุขใจ ช่างมัน ช่างแม่งไม่เป็นไร หัดใช้มันบ้างในบางเรื่อง บางเวลาบางสิ่งอาจจะพอดีในความไม่สมบูรณ์ เสียใจใครๆก็เป็น แต่อย่าเสียดาย อย่างน้อยมันคือประสบการณ์ชีวิต ชัดเจนกับตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ มันดีกว่าปล่อยให้ดำเนินไปอย่างครึ่งๆกลางๆ คาดหวังเท่ากับผิดหวัง ควรมีเท่าๆกัน แล้วจะเจ็บน้อยลง อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา พยายามแค่ไหนก็ไม่ใช่ ถ้ามันใช่ มันจะเข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกที่ควร เลิกยึดติดทุกสิ่งเปลี่ยนไปตามวันและเวลา รวมถึงจิตใจคน อย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้คนเดียว ควรปล่อยมันออกมาบ้าง และเลือกวิธีที่ทำแล้วไม่ให้ใครเดือดร้อน อย่าดูถูกผู้อื่น ในวันที่เราทำได้ดี บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นกับเรา ในวันที่เราล้ม ความผิดหวังมองให้เป็นประสบการณ์ เพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น